สวัสดีค่ะ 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 ช่องฝรั่งเมียอุบลนะคะ ช่องฝรั่งเมีย ช่องเมียฝรั่งอุบลค่ะพี่น้อง จำชื่อเจ้าของช่องเจ้าของกับพระใดเป็นไหน ช่องเมียฝรั่ง อุบล มื้อนี้มาอยู่ช่องเย็น กำแพงเพชรนะคะ กำแพงเพชรอุทยานแห่งชาตินะคะ อุทยานแห่งชาติกำแพงเพชรคุณนะ วิวเขางามงามคน วิวทิวทัศน์ให้พี่น้องด้วยคน วิวทิวทัศน์มาผู้เดียวเข้ามาผู้เดียว มาพักที่ผู้เดียวมีทหารดอก มีทหารคนเป็นช่อง ลมมันโดดเขาลงมาพี่น้อง อันนี้นี่กึ่งพม่านะคะ จะเข้าเขตพม่าแล้วค่ะ นอนกลางเต็นท์เขาให้นอนกลางเต็นท์แบบเนี้ย เนี่ย มีอยู่สถานที่แค่นี้ ถนนของราชการเขาหรอกค่ะ ที่พักเจ้าหน้าที่ให้พักกลางเต็นท์นอนแค่นั้นเด้อพี่น้อง ถ้านอนกลางเนี่ยหนาหนาวก็เต็มกลางเต็นท์นอนสิเต็มที่เต็มแดน เต็มเต็มเต็มที่เต็มแดน นอนทั้งภูเขาพี่น้อง นอนทั้งภูเขา เป็นกลางเต็นท์นอนทั้งทีแล้วนี่ มาเที่ยวผู้เดียวมาเที่ยวผู้เดียว พี่บ้าไปตามภาษาพี่บ้านี่แหละ นอนกลางเต็นท์นึงสันได้พี่น้องเด้อเนี่ย อืม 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะเอา มาเที่ยวผู้เดียวพี่น้อง นะคะ สวัสดีนะคะ พี่น้อง ภูเขานอนป่า มาหลายคนเขาเจ้ามาหลายคนเจ้าของมาผู้เดียว มาคนเดียวค่ะมาคนเดียวค่ะวิวงาม โอเคนะคะเดี๋ยว ยายจะอวยกล่องไว้ทุกคนค่ะพี่น้องนี่หน้าพ่นเว้าค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ วิวงาม วิวงามวิวงาม นี่แต่เขานี่แต่ภูเขาพี่น้อง อุทยานแห่งชาติพี่น้องเลย มาคนโมจักกันเห็นลูกเห็นหลานนี่หันย่างหมูกระทะ ย่างหมูกระทะย่างไปเบิ่งกัน องศาความสูง นะคะ ลูกหลานก็ย่างเอาช่องเย็นนี่จะกล้วยปลาพี่น้อง นี่จะกล้วยปลาโอ้ดินอุดมสมบูรณ์ดีเนาะ ต้นไม้ต้นตอกพี่น้อง ต้นไม้ต้นตอกอุดมสมบูรณ์ดี ทางห้องน้ำต้องผีกันแม่ ห้องน้ำข้างหลังก็มี แต่ไม่มีกับข้าวนะคะขายอาหารไม่มีนะคะอยากอยากอะไรก็เอาขนขึ้นมา ขึ้นมาก็จะเอาพวก ขึ้นมาเนี่ยกูเดี๋ยวจะเข้ามาอะไรพี่น้องเอ้ย ห้าสิบหกสิบโลขึ้นมา เจ็ดสิบโล เขาไล่ถูกอะไรเงี้ย ป่านนี้มันขึ้นมาลมมันมาแห้งๆนี่พื้นที่กว้างพี่น้องนี่แหละคือช่องเย็นนะพี่น้องเด้อ โอเคค่ะ ค่ะติดตามช่องเมียฝรั่งนะคะ พอได้เอาใหม่มาพี่น้องใหม่พอได้เอามานำใหม่ พอได้เอาใหม่มานำมาเนี่ย กลางเต็นท์กลางยัง เขากลางเต็นท์ได้พี่น้องนะ กลางเต็นท์กลางเต็นท์นอน เอาใหม่ ที่ห้องน้ำได้ย่างไปห้องน้ำกันพี่น้อง ย่างไปห้องน้ำวิวคุณ เบิ่งวิวแล้วพี่น้องแล้ววิว ดูวิวนะคะวิวสวยมากๆเลย งาม งามกว่าเขาใหญ่ งามกว่าเขาใหญ่ก็แล้วกัน งามกว่าเขาใหญ่นะคะ คืนนี้นอนที่นี่นะคะ พรุ่งนี้เช้าไปเดินทางต่อค่ะ ห้องน้ำ แยก แยกขยะแยกขวดพลาสติก ขวดแก้วขยะเก็บสะอาดสะอาดมีเขตอุทยานนะคะ เขตอุทยาน เอาเมื่อถือน้ำก็ไม่แห้งพี่น้องเลย เด้อเด้อ ไว้กล่องให้ผมกันได้พี่น้องเด้อ